สวัสดีจ้า นี่ค่ะพิซซ่าที่รีดไว้เนาะค่ะ รอบที่แล้วนะคะ ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ขึ้นมาเป็นประมาณนี้แล้วเราก็จะมาใส่ซอส ใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ลืมถ่ายคลิป เรื่องของเรื่องลืมถ่ายคลิป ใส่ซอส ใส่ซอสแล้วแถม อ่า จะมาโรย นี่ เฮ็ดไปลืมไปพี่น้องลืมหอดถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเอา ค่ำแล้วค่ำแล้วเฮ็ดตั้งแต่เว้นแล้วก็มาได้ตอนค่ำค่ะ เราจะมาโรย ผลไม้สามสีค่ะ ผลไม้สามสีนะคะ ช่วงนี้ช่วงค่ำก็จะมืดๆหน่อยนะคะนี่ ส่วนสูตรซอสนะคะ สูตรซอสเคยบอกไปแล้วก็เดี๋ยวบอกไม่ก็ได้เนาะค่ะ อ่า ซอส พริก หนึ่งส่วน ชั่งน้ำหนักก็เลยเอาสมมติว่าซอสพริกขีดหนึ่งอ่ะแล้วก็ซอสมะเขือเทศสองขีด เกลือ นิดหนึ่งถ้าเข้มก็บ่ต้องใส่มันแล้วแต่ซอสนะคะ แล้วแต่สูตรนะคะออริกาโน่ค่ะออริกาโน่ ออริกาโน่ จะโรยกับซอสก็ได้ แล้วจะโรยทีหลังก็ได้ ส่วนสูตรทั้งทั้งนี้ก็คือว่าสูตรเร่งด่วนนะคะ ก็คือจะโรยออริกาโน่ไปน้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนิดนึงนะคะสำหรับสูตรสูตรซอสค่ะ สูตรซอสค่ะ เดี๋ยวออริกาโน่แล้ว ค่ะนี่ก็จะเป็นผงออริกาโน่ผสมกับ ผสมกับซอสนะคะผสมกับซอส ซอสกับปรุงตามที่ว่า เฮาเฮ็ดเฮ็ดหลายกับปรุงหลายเฮ็ดหน่อยก็ สมมุติว่าเฮ็ดกินหน่อยๆก็คือว่าอันหนึ่งขีดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสูตรเนี่ยก็คือจะซอสมะเขือเทศสอง ซอสพริกหนึ่งเพื่อบ่ให้มันเผ็ด เพราะว่าเด็กๆจะกินได้นะคะคือซอสพริกจะไม่ให้เผ็ดแล้วก็น้ำตาลตัด ตัดเปรี้ยว ก็จะออกไปทางหวานนิดๆเพื่ออ่าเป็นสูตรปรับสูตรเป็นของเด็กน้อยกินเนาะค่ะปรับสูตรเป็นของเด็กน้อยกินจ้ะทุกคนบ่ได้รสจัดหลายนะคะออริกาโน่ก็ใส่ใส่พอสมควรใส่ให้มันหอมเนาะค่ะก็เกลือนิดหน่อยเอาชิมซอสเอาค่ะ อืม จะออกออกหวานนำ เปรี้ยวตามอ่าไม่เปรี้ยวเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ใส่มายองเนสอีกเพราะว่าเดี๋ยวสิไปใส่มายองเนสอีกค่ะทุกคนเฮาก็สิมาโรยปูอัดใส่น้ำเพราะว่าที่เพิ่นโรยแบบนี้ไส้กรอกจะใส่ไส้กรอกกับปูอัดค่ะทุกคน นี่ค่ะใส่ใส่ไส้กรอกขออนุญาตใช้มือนะคะเดี๋ยวต้องไปเข้าเตาอบนะคะ ขออนุญาตใส่มือแหละบ่ได้ใส่ถุงมือมือนี่ ฝ้าวลืมน้ำ ค่ะ มันต้องไปผ่านการฆ่าเชื้ออ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปูอัดตรงกลาง อันนี้ใส่สองหน้าผสมกันค่ะ พี่น้องใส่สองหน้าผสมกัน ค่ะ เพราะว่า อืม ใส่ผสมกันสองอย่างค่ะ เดี๋ยวเราเสียปูอัดมาใส่ก่อนนะจ๊ะ ปูอัดมาใส่ค่ะ พี่น้องคอยปูอัดมาแล้วค่ะ ปูอัดใส่ผสมกันค่ะ นี่ค่ะ รอบนี้ไปสวมถุงมือมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่นว่าอ่า ทำอาหาร ต้องใส่ถุงมือ นะคะ แต่ว่าถ้ายังบ่ได้อบก็ก็บ่ค่อยเป็นหยังเท่าใดนะคะ แต่ถ้าอบสุกแล้ว ก็ ก็ต้องใช้ที่ ที่จับให้มันเอ่อ เพราะว่าเราเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ทุกคนเราก็ต้องสวมถุงไม้ถุงมือเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปูอัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาโรยมายองเนสเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราใส่ปูอัดผสม ผสมกันสองอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยมายองเนสค่ะทุกคน มาค่ะ เอามายองเนสมาแล้วก็จะมาโรยมายองเนสค่ะ โรยมายองเนสนะคะ โรยสลับไปสลับมาจ้า นี่ค่ะ ถ้าเฮ็ดกินเองผู้ใดอยากจะจะใส่ชีสนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ชีสใส่ตามต้องการนะคะ แซ่บคือกันพี่น้อง ถ้ามีแป้งพิซซ่าสำเร็จสมมติว่ามีแป้งพิซซ่าสำเร็จเพิ่นมีขายนะคะ เพิ่นมีขายเราก็สิซื้อชีสซื้อหยังมาใส่เฮ็ดกินเองก็ได้ค่ะ พี่น้องเอาเข้า อ่า เข้าเตาอบในกระทะก็ได้เด้อค่ะ บ่ยากพิซซ่านี่ถ้ามีแป้งแล้วเนาะค่ะเฮ็ดแบบใดก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพียงแต่รู้วิธีการเฮ็ดแค่นั้นล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพร้อมเข้าเตาอบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า